คุณกำลังมองหาเกมออนไลน์เดินหน้ายิงที่เล่นกันเป็นทีมอยู่หรือไม่ วันนี้ผมขอเสนอเกม Overwatch เกม Overwatch เป็นเกมที่มีจุดเด่นทางด้านตัวละครเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็น gameplay วิธีการเล่นและ skill ของตัวละครที่มีแตกต่างกันไป ตัวละครแต่ละตัวยังมีเสน่ห์ทั้งด้านลักษณะนิสัย และในเรื่องภูมิหลังที่เป็นของตัวเองอีกด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกในเรื่องของตัวละคร ผมขออธิบายโหมดการเล่น และวิธีการเล่นของเกมนี้กันก่อนแล้วกันครับ โดยที่ Overwatch นั้นจะแบ่งโหมดการเล่นออกมาเป็นทั้งหมด 3 โหมดหลักๆ ซึ่งก็คือโหมด Quick Play Arcade Competitive และจะมีโหมดเพื่อเอาไว้ฝึกซ้อมอีกโหมดหนึ่งชื่อว่าโหมด Training เอาล่ะ ผมจะพูดถึงทีละโหมดเลยละกัน เริ่มจากโหมดแรก Quick Play ซึ่ง Quick Play แบบเก่านะครับ จะถูกย้ายเข้าไปในโหมด Arcade และถูกเรียกว่า Quick Play Classic นะครับ ซึ่ง Quick Play แบบใหม่กับ Quick Play Classic เนี่ยจะต่างกันตรงที่ Quick Play แบบใหม่เนี่ยผู้เล่นจะต้องเลือกตำแหน่งที่ผู้เล่นต้องการจะเลือกเอาไว้แล้ว ซึ่งตำแหน่งเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ตำแหน่ง นั่นก็คือตำแหน่ง tank ตำแหน่ง damage และตำแหน่ง support นั่นเอง งั้นผมจะเริ่มอธิบายจากตำแหน่งแท้งกันก่อนเลย ตัวละครในตำแหน่งแท้งส่วนใหญ่นั้นจะมีค่าพลังชีวิตและเกราะที่เยอะ และบางตัวละครยังมี skill ที่สามารถเปิด shield หรือโล่เพื่อไว้ป้องกัน damage จากศัตรูฝั่งตรงข้ามได้ด้วย เพราะฉะนั้นหน้าที่หลักของตำแหน่งนี้ก็คือการรับการโจมตี และป้องกันการโจมตีให้เพื่อนในทีมนั่นเอง ต่อมาเมื่อมีการป้องกันการโจมตีให้เพื่อนแล้ว ก็ต้องมีการโจมตีกลับด้วยเช่นกัน โดยที่ตำแหน่ง damage จะเป็นคนรับหน้าที่นี้ตามชื่อเลยครับตำแหน่ง damage ก็ต้องทำ damage ให้กับเพื่อนในทีม เพราะฉะนั้น skill ส่วนใหญ่ของตำแหน่ง damage จะเป็น skill ที่เอาไว้ใช้ทำ damage และเพิ่มความได้เปรียบให้กับทีม โจมตีศัตรูเพื่อให้ศัตรูถอยกลับหรือตายและไปเกิดใหม่ที่บ้านนั่นเอง และตำแหน่งสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือตำแหน่ง support ซึ่งตัวละครในตำแหน่ง support ส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครที่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเพื่อนในทีมได้ ที่เขาเรียกว่าการ heal นั่นเอง แต่ไม่ใช่แค่นั้น support ยังมี skill พิเศษต่างๆ ที่สามารถสร้างความได้เปรียบให้กับทีมในเชิงสนับสนุนได้อีกด้วย โหมด Quick Play นั้นจะแบ่งผู้เล่นออกเป็น 2 ทีม ทีมละ 6 คน ซึ่ง gameplay ของโหมดนี้จะมีทั้งหมด 4 แบบ แบบที่ 1 ก็คือโหมด Control หรือโหมดยึดพื้นที่ตรงกลาง ซึ่งโหมดนี้จะให้ผู้เล่นทั้ง 2 ฝ่าย เข้ามายึดพื้นที่ตรงกลาง โดยการจะยึดพื้นที่นั้นจะต้องมีผู้เล่นในทีมไปยืนข้างในพื้นที่ เพื่อให้หลอดในการยึดพื้นที่ขึ้นจนเต็ม โดยที่ไม่มีศัตรูฝ่ายตรงข้ามยืนอยู่ในพื้นที่ มิเช่นนั้นหลอดโหลดจะไม่ขึ้นนั่นเอง และเมื่อยึดพื้นที่ขึ้นแล้วจะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้น ผู้เล่นที่ฝ่ายที่ยึดได้ จะต้องคงพื้นที่นั้นไว้จนกว่าเปอร์เซ็นต์จะครบ 100%แต่ระหว่างที่เปอร์เซ็นต์กำลังขึ้นอยู่นั้น ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามสามารถเข้ามายึดพื้นที่ได้ โดยจะต้องไม่มีผู้เล่นของฝ่ายที่ยึดได้ อยู่ข้างในพื้นที่ โดยการแย่งยึด point นี้นั้นสามารถเกิดขึ้นได้ที่เปอร์เซ็นต์ในการยึดครบ 100%ได้ด้วย โดยจะเรียกการทำแบบนี้ว่า overtime ซึ่งเป็นการที่ศัตรูฝ่ายตรงข้ามเข้ามายืนในพื้นที่ก่อนที่เปอร์เซ็นต์จะขึ้นครบ 100 พอดี และในโหมดนี้ผู้เล่นจะต้องยึดพื้นที่สำเร็จครบ 100%ทั้งหมด 2 ครั้ง เพื่อที่จะชนะในโหมดนี้ และต่อมาคือโหมด Escort หรือโหมดดันรถนั่นเอง โดยโหมดนี้ผู้เล่น 2 ฝั่งจะมีหน้าที่ที่ไม่เหมือนกัน ฝ่ายหนึ่งจะเป็นฝ่ายโจมตี และอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นฝ่ายป้องกัน ซึ่งจริงๆแล้วผมก็งงอยู่เหมือนกันว่า สรุปแล้วฝ่ายไหนเป็นฝ่ายโจมตีหรือป้องกัน เพราะว่าฝ่ายโจมตีนั้นจะต้องป้องกันรถหรือ payload ที่ต้องส่งให้ถึงที่ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะป้องกันไปทำไม เพราะว่ารถนั้นแทบจะไร้เทียมทาน ไม่สามารถทำลายลงได้ ไม่ว่าจะเอาค้อนตีหรือว่าจะทำอะไรก็ช่าง รถนั้นก็ไม่มีทางเป็นอะไร และฝ่ายป้องกันจะต้องป้องกันไม่ให้ทีมฝ่ายตรงข้าม ดันรถมาถึงจุดหมายได้ เรียกได้ว่าเป็นการไปโจมตีเขามากกว่าที่จะป้องกัน นั่นแหละครับ เป็นการโจมตีฝ่ายตรงข้ามเพื่อไม่ให้สามารถดันรถได้นั่นเอง และเพื่อที่จะดันรถนั้นฝ่ายโจมตีจะต้องมีผู้เล่นในทีม ไปยืนอยู่ใกล้ๆรถเพื่อให้รถเคลื่อนที่ไปข้างหน้า และอย่างที่บอกไปรถจะไม่มีวันถูกทำลาย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องรถจะถูกทำลายนั่นเอง แต่ในระหว่างที่ฝ่ายโจมตีกำลังดันรถอยู่นั้น ผู้เล่นฝ่ายป้องกันสามารถเข้ามายืนในเขตพื้นที่รถเพื่อให้รถหยุดเดินหน้าได้ด้วยนั่นเอง และสำหรับโหมดนี้ทีมโจมตีนั้นจะต้องเข็นรถไปที่จุดหมายทั้งหมด 3 จุด เพื่อที่จะชนะโหมดนี้นั่นเอง และในระหว่างที่ฝ่ายป้องกันจะต้องขัดขวางไม่ให้รถไปถึงจุดหมายในเวลาที่กำหนด เช่นเดียวกับโหมดยึดพื้นที่ ถ้าเวลาในการส่งรถหมดแล้ว แต่ว่ายังมีผู้เล่นในฝ่ายโจมตีอยู่ที่รถอยู่นั้น จะถือเป็นการ overtime และยื้อเวลาจนกว่ารถจะไปถึงพื้นที่ หรือผู้เล่นฝ่ายโจมตีจะไม่อยู่ในพื้นที่ของรถแล้วนั่นเอง มาต่อกันที่gameplay แบบต่อมาที่มีชื่อว่าโหมด Assault โหมด Assault นั้นมีลักษณะการเล่นที่คล้ายกับโหมด Control อย่างมาก เรียกได้ว่าเป็นโหมดยึดพื้นที่เหมือนกันเลยก็ว่าได้ แต่สิ่งที่แตกต่างออกไปก็คือโหมด Assault จะแบ่งผู้เล่นออกเป็น 2 ทีมเหมือนโหมด Escort นั่นก็คือฝ่ายโจมตีและฝ่ายป้องกัน ซึ่งฝ่ายโจมตีจะต้องบุกเข้ามายึดพื้นที่ในเวลาที่กำหนดและยึดพื้นที่เอาไว้จนกว่าหลอดการยึดจะขึ้นจนเต็ม 3 หลอด โดยที่มีฝ่ายป้องกันคอยขัดขวาง ซึ่งจะถูกขัดขวางได้โดยการที่มีศัตรูเข้ามายืนในพื้นที่ หรือไม่มีคนในทีมเข้าไปยืนในพื้นที่เลยนั่นเอง และฝ่ายโจมตีจะต้องยึดพื้นที่แบบนี้ทั้งหมด 2 ครั้งถึงจะชนะ เหมือนกับโหมดอื่นๆ โหมดนี้ก็มี overtime เช่นกัน ซึ่ง overtime ในโหมดนี้ก็จะคล้ายๆโหมด Control นะครับ ก็คือเมื่อเวลาหมดแต่ว่ายังมีฝ่ายป้องกันยืนอยู่ในพื้นที่อยู่ แต่หลอดการยึดพื้นที่ยังไม่เต็มก็จะเกิดการ overtime ขึ้นเช่นกัน เอาละครับมาที่gameplay แบบสุดท้ายที่ชื่อว่าไฮบริดซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่าง gameplay 2แบบแรกเข้าด้วยกัน โดยที่จะแบ่งผู้เล่นเป็น 2 ทีม และ 2 หน้าที่แบบโหมด Escort แต่ฝ่ายโจมตีนั้นจะต้องเข้ามายึดพื้นที่ที่มี payload อยู่ข้างในนั้นก่อน payload หรือรถถึงจะเคลื่อนที่ได้นั่นเอง เช่นเดียวกันกับฝ่ายป้องกัน ก็จะต้องขัดขวางไม่ให้ฝ่ายโจมตีเข้ามายึดพื้นที่และดันรถได้นั่นเอง ส่วนเงื่อนไขในการ overtime ก็จะเหมือนกับโหมด Escort และโหมด Assault เลยนะครับ การชนะก็เหมือนกัน เพียงแต่ว่าโหมดนี้สามารถชนะได้ 2 แบบ นั่นก็คือชนะแบบโหมด Assault กับชนะแบบโหมด Escort ซึ่งโหมด Assault ก็คือการยึดพื้นที่ ถ้าฝ่าย Defense สามารถป้องกันไม่ให้ศัตรูสามารถยึดพื้นที่ได้ ก็สามารถชนะไปได้นั่นเอง เช่นเดียวกับ Escort หรือการดัน payload ถ้ายึดพื้นที่มาได้แล้ว พอดัน payload แล้ว แต่ไม่สามารถดันมาในพื้นที่ในเวลาที่กำหนดได้ก็แพ้เช่นกันครับ โหมดการเล่นถัดมาก็คือโหมด Arcade ในโหมด Arcade นี้จะมีโหมดการเล่นแยกย่อยไปอีก โดยที่โหมดการเล่นใน Arcade จะเปลี่ยนไปตามอีเวนต์ต่างๆของเกม แต่จะมีโหมดอยู่หนึ่งโหมดที่สามารถเล่นได้ตลอดเวลาก็คือโหมด Quick Play Classic นั่นเองครับ ซึ่งโหมดการเล่นใน Arcade นี้มีเยอะมาก แต่ผมจะยกตัวอย่างไว้สัก 2-3 โหมดละกัน โหมดธรรมดาที่ไม่ได้มาตามอีเวนต์ก็อย่างเช่นโหมด Mystery Hero หรือโหมดสุ่มตัวนั่นเอง โหมดนี้จะมีการเล่นเหมือนกับ Quick Play ทั้งหมด แต่สิ่งที่แตกต่างกันนั่นก็คือ ผู้เล่นจะไม่สามารถเลือกตัวละครได้ เพราะว่าตัวเกมจะสุ่มตัวละครขึ้นมาให้นั่นเอง และทุกครั้งที่ผู้เล่นตาย ผู้เล่นจะเกิดขึ้นมาพร้อมกับตัวละครที่สุ่มขึ้นมาใหม่ และการสุ่มนี้ยังไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของตำแหน่งและตัวละครซ้ำอีกด้วย โหมดการเล่นที่มาตามอีเวนต์ก็อย่างเช่นโหมดที่ผมชอบมากที่สุดโหมด Lucio Ball ซึ่งจะมาเฉพาะหน้าร้อนเท่านั้น หรือช่วงซัมเมอร์นั่นเอง โดยที่การเล่นก็จะคล้ายๆเกม Rocket League นะครับสำหรับคนที่เคยเล่น ซึ่งตัวเกมจะแบ่งเป็น 2 ทีม ทีมละ 3 คน และผู้เล่นทุกคนจะต้องเล่นเป็นลูซิโอและเอาชนะเกมนี้โดยการเอาลูกบอลเข้าโกลเพื่อทำแต้มนะครับ หรือจะเป็นช่วงหน้าหนาวที่จะมีโหมดเหมยเข้ามานั่นเอง ซึ่งโหมดเหมยจะแบ่งเป็น 2 โหมด นั่นก็คือโหมดเยติ และโหมด Snowball หรือโหมดปาหิมะนั่นเองนะครับ
I can be nice.
และต่อมาคือโหมด Competitive หรือโหมดแข่งขันนั่นเองนะครับ ซึ่งโหมดแข่งขันในเกม Overwatch นั้นจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง นิดนึงครับนิดเดียว นั่นก็คือการแข่งขันจะแบ่งเป็น 2 แบบนะครับ คล้ายๆกับ Quick Play กับ Quick Play Classic นั่นก็คือเป็นการแข่งขันแบบล็อก role กับไม่ล็อก role นะครับ ซึ่งล็อก role ก็คือการให้ผู้เล่นเลือกตำแหน่งที่ตัวเองต้องการจะเล่นตั้งแต่แรก และลำดับ rank ของโหมดนี้ยังแบ่งลำดับเป็นของแต่ละตำแหน่งอีกด้วย ผู้เล่นจะมีลำดับ rank ของแต่ละตำแหน่งที่เล่น อย่างเช่น ถ้าเล่น damage ก็จะได้ rank ของ damage ถ้าเล่นตำแหน่ง support ก็จะได้ลำดับ rank ของตำแหน่ง support จะไม่เอาตำแหน่ง rank มารวมกันนั่นเองครับ ซึ่งไม่เหมือนกับ Open Queue หรือการเล่นแบบไม่ล็อก role ที่ผู้เล่นสามารถเล่นตำแหน่งไหนก็ได้ และมีลำดับ rank เป็นลำดับเดียว ไม่ได้แยกเป็นแต่ละตำแหน่งไป ซึ่งโหมดนี้จะมี gameplay และรูปแบบการเล่นเหมือนกับ Quick Play แต่จะมีเงื่อนไขในการชนะที่ไม่เหมือนกัน ในตอนแรกผู้เล่นจะถูกแบ่งเป็นฝ่าย Defense และฝ่าย Attack และเมื่อเล่นรอบแรกจบผู้เล่นฝ่าย Defense จะต้องย้ายฝั่งมาเป็นฝ่าย Attack และฝ่าย Attack จะต้องเปลี่ยนมาเป็น Defense สลับกันนั่นเอง ผู้เล่นฝ่าย Attack ในตอนแรกจะต้องยึดพื้นที่หรือดัน payload เข้าไปยังตำแหน่งให้ได้ภายในเวลาที่กำหนดเหมือนกับ Quick Play แต่ว่าเมื่อสลับฝั่งมาเป็นฝ่าย Defense และรอบ 2 แล้ว จะต้องป้องกันไม่ให้ศัตรูดันรถเข้ามาได้ในเวลาที่กำหนดเหมือนกัน ถึงจะชนะนั่นเอง แต่ในกรณีที่ไม่สามารถยึดพื้นที่หรือดันรถเข้ามาที่จุดหมายได้ในเวลาที่กำหนดผู้เล่นฝ่าย Attack ในรอบแรกจะไม่แพ้ไปเลยในทันที เพราะยังมีโอกาสเปลี่ยนมาเป็นฝ่าย Defense ในรอบ 2 และวัดกันที่หลอดการยึดพื้นที่หรือระยะทางในการดัน payload นั่นเองครับ โดยที่ลำดับ rank ของเกมนี้จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 8 ลำดับ ซึ่งจะเรียงจากต่ำสุดนั่นก็คือ Bronze Silver Gold Platinum Diamond Master Grandmaster และสูงที่สุดก็คือผู้เล่นที่มี rank ที่สูงที่สุด 500 คนนะครับ เรียกว่า top 500 อย่าเครียดกับ rank มาก เอาสนุกสนุกก็พอเนาะ <laughs> โหมดพิเศษที่ผมไม่ได้รวมอยู่ด้วยนั่นก็คือโหมด Custom Game นั่นเองนะครับ ซึ่งโหมด Custom Game เนี่ยจะเป็นโหมดที่ผู้เล่นสร้างห้องและกำหนดกฎและเงื่อนไขในการเล่นขึ้น เพื่อให้ผู้เล่นด้วยกันเข้ามาเล่นเกมของพวกเขานั่นเอง ซึ่งใน Custom Game นี้ก็จะมีโหมดมากมายหลายแบบเต็มไปหมดเลยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเราสามารถสร้างห้องและกำหนดเงื่อนไขและกฎเกณฑ์ในการเล่นของเราเองขึ้นมาได้ด้วย ไปลองกันดูครับ และโหมดสุดท้ายนั่นก็คือโหมด Training หรือโหมดฝึกซ้อมนั่นเองนะครับ ซึ่งโหมดนี้จะแบ่งเป็นโหมดย่อยอีก 3 โหมด นั่นก็คือ Tutorial ก็เป็นการฝึกซ้อมในโหมดฝึกสอน โดยที่โหมดนี้จะเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้อะไรในเกมนี้เลย โดยที่ผู้เล่นจะได้เล่นเป็นตัวละคร Soldier และมีเสียงของอาทิน่าคอยสอน basic พื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการควบคุม การใช้ skill หรือว่าการยึด point ต่อมาโหมด Practice Range โหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นมือใหม่หรือว่ามือเก่าก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ โหมดนี้ผู้เล่นจะสามารถเลือกตัวละครตัวไหนก็ได้ แล้วเอาไปฝึกซ้อมยิงหรือว่าลอง skill ต่างๆนั่นเองนะครับ โดยที่ใน map จะมี bot ทั้งฝ่ายเราและฝ่ายศัตรูนะครับ ให้สามารถลอง skill และฝึกยิงได้ตามสบายเลยครับ และยิ่งไปกว่านั้นยังมีฮีโร่ฝ่ายศัตรูให้เลือกสำหรับบางตัวละครที่มี skill พิเศษสำหรับศัตรูฝ่ายตรงข้าม อย่างเช่น Echo ที่มี ulti เลียนแบบศัตรูฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับ ต่อมาโหมด Practice versus AI นะครับโหมดนี้จะมีวิธีการเล่นเหมือนกับ Quick Play เด๊ะๆแต่ว่าศัตรูฝ่ายตรงข้ามแทนที่จะเป็นผู้เล่น เราจะต้องสู้กับ AI แทนนะครับ เอาล่ะครับ จบกันไปแล้วสำหรับโหมดต่างๆในเกมนะครับ ต่อมาผมจะพูดถึง gameplay และ skill ของตัวละครต่างๆในเกมนี้นะครับ จุดเด่นของตัวละครในเกมนี้ก็คือ ทุกตัวละครจะมี skill และรูปแบบการเล่นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แต่รูปแบบการควบคุมตัวละคร สามารถแบ่งออกเป็น 4 แบบหลักๆ นั่นก็คือ Primary Attack หรือการโจมตีหลัก แต่ละตัวละครจะมีการโจมตีหลักที่แตกต่างกันไป อย่างเช่น ตัวละครที่มีอาวุธจำพวกปืน และอาวุธระยะไกล การโจมตีหลักจะเป็นการยิงเพื่อทำ damage โดยที่การโจมตีหลักนั้นส่วนใหญ่จะไม่มี cooldown จะมีก็เพียงแต่การ reload หรือการเปลี่ยนแม็กนั่นเอง เพราะฉะนั้นการโจมตีหลักจะเป็นการโจมตีที่สามารถโจมตีได้เรื่อยๆ ไม่เหมือนกับแบบที่ 2 นั่นก็คือ skill ที่จะต้องมีระยะเวลาในการ cooldown เป็นการโจมตีรองของตัวละครต่างๆ ที่ไม่เหมือนกัน แต่ skill ของแต่ละตัวละครก็ไม่ได้เป็นการโจมตีไปซะทั้งหมด ยังมี skill ที่ใช้ในเชิงสนับสนุน ป้องกัน วางกับดัก และอีกมากมายหลายแบบตาม character ของตัวละคร แบบต่อมาคือ Melee Attack หรือการโจมตีระยะใกล้ การโจมตีแบบนี้จะเป็นการโจมตีระยะประชิดที่ไม่มี cooldown ไม่มี reload แต่สามารถทำ damage ได้นิดหน่อย เป็นการโจมตีแบบฉุกเฉินเมื่อศัตรูเข้ามาใกล้นั่นเอง ซึ่งแต่ละตัวละครจะมี Melee Attack ที่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่น บางตัวจะเป็นการต่อย การเตะ หรือจะเอาปืนฟาดหน้า แต่บางตัวก็ไม่มีเหมือนกันนะ อย่างเช่น Reinhardt หรือ Brigitte ที่มีอาวุธโจมตีระยะใกล้อยู่แล้วนั่นเองครับ และสุดท้ายคือ Ultimate หรือท่าไม้ตาย
I've got you in my sights.
ซึ่งเป็นท่าที่มี cooldown นานที่สุดของทุกตัวละคร แต่นอกจากการรอเวลา cooldown แล้ว ผู้เล่นยังสามารถใช้ skill หรือทำ damage ให้กับฝ่ายตรงข้ามเพื่อลด cooldown ของ Ultimate ได้อีกด้วย
Nerf this!
จากที่ผมอธิบายเรื่องโหมดการเล่นของเกมนี้ไปแล้ว ก็ทำให้รู้ว่าเกมนี้มีการชิงไหวชิงพริบกันค่อนข้างมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นตัวละครที่มี skill สนับสนุนเพื่อนในทีม และทำให้เพื่อนเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นก็จำเป็นอย่างมากเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่นตัวละครฝ่าย support ที่มีชื่อว่าลูซิโอ ตัวละครนี้จะมี skill ติดตัว เป็นวงกลมที่พื้นที่เขายืนอยู่ ซึ่งสามารถสลับเปลี่ยนกันได้ระหว่าง heal และ speed ซึ่ง speed สีเขียวเนี่ยจะเพิ่มความเร็วให้กับตัวเขาและเพื่อนในทีม ส่วนสีเหลืองจะเป็นการ heal ให้ตัวเองและเพื่อนในทีม และยังสามารถ boost speed ให้เร็วขึ้น และ heal ได้แรงขึ้นด้วย skill Amp It Up อีกด้วย ต่อมาเป็นตัวละครฝ่าย damage ที่เคยเป็น support มาก่อนอย่างซิเมตราที่มี skill เปิด teleport หรือการเปิด warp ให้ตัวเองและเพื่อนในทีม ซึ่งสามารถย่นระยะเวลาในการเดินทางทำให้เพื่อนในทีมสามารถเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้เร็วขึ้น แต่ผู้เล่นก็มีนิสัยมากมายหลายแบบ เพราะฉะนั้นระวังกันด้วยนะครับ เกม Overwatch ที่เล่นกันเป็นทีมเพื่อเอาชนะทีมฝ่ายตรงข้าม เพราะฉะนั้นทีมเวิร์กสำคัญมากสำหรับเกมนี้ การเลือกตัวละครและตำแหน่งให้เข้ากับตัวละครของผู้เล่นในทีมก็สำคัญเช่นกัน ผมจะยกตัวอย่าง gameplay ของบางตัวละคร และทีมเวิร์กหรือการเล่นเข้าขาของตัวละครในทีม เพื่อที่จะสร้างความได้เปรียบให้กับทีมได้สัก2-3อย่างละกัน ผมจะยกตัวอย่างการใช้ Ultimate ของแมคคลีซึ่งเมื่อใช้แล้วตัวละครแมคคีจะเคลื่อนไหวช้าลง ซึ่งจะใช้เวลานั้นในการล็อกเป้าศัตรูที่อยู่ตรงหน้าที่มองเห็นเท่านั้น และระยะเวลาในการล็อกเป้านั้นขึ้นอยู่กับปริมาณเลือดของศัตรู จะล็อกไปเรื่อยๆจนเป้าเป็นรูปหัวกะโหลก และกด Primary Attack หรือว่าการโจมตีหลักเพื่อยิงไปที่ศัตรูที่เราล็อกหัวไว้ได้เลย แต่ถ้าล็อกยังไม่เสร็จยังไม่เป็นรูปหัวกะโหลกศัตรูจะบาดเจ็บแต่ไม่ถึงตาย แต่การยิงนี้เป็นการยิงปกติ เพราะฉะนั้นมันสามารถถูกป้องกันด้วยโล่ได้ ถ้าศัตรูรู้ตัว มีโอกาสพลาดสูงมาก เพราะฉะนั้นจึงมีการใช้ skill สนับสนุนจากเพื่อนในทีม เพื่อให้ความสำเร็จของ skill เพิ่มมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น การใช้ประตู teleport ของซิมเมต้าเพื่อเคลื่อนที่ไปอยู่ที่ที่เห็นได้ชัดโดยที่ศัตรูไม่รู้ตัว เรียกว่าการใช้ ulti ทีเผลอนั่นเองครับ แต่ถึงยังไงก็ยังมีช่องโหว่อยู่ดีนะครับ เพราะเมื่อใช้ ultimate ตัวละครแมคคีจะเคลื่อนไหวช้าลง และทำให้เป็นเป้านิ่ง และเพื่อที่จะอุดช่องโหว่นี้จำเป็นที่จะต้องอาศัยความช่วยเหลือจากเพื่อนในทีม ซึ่งตัวละครที่มี skill ในการอุดช่องโหว่นี้ก็มีมากมายหลายตัวนะครับ แต่ผมจะยกมา 1 ตัวละกัน นั่นก็คือตัวละครฝ่ายแท้งที่ชื่อซาเลียนั่นเองครับ ซึ่งซาเลียจะมี skill ที่สามารถสร้างเกราะป้องกัน ที่มีรูปร่างคล้ายฟองสบู่มาคุมตัวเพื่อนในทีมได้อย่าง skill Projected Barrier ซึ่ง Bubble Shield หรือว่าโล่ฟองสบู่นี้จะป้องกันการโจมตีทุกรูปแบบและรอบทิศทาง เพราะฉะนั้นถ้าใช้กับตัวละครแมคคีที่กำลังใช้ ultimate อยู่นั้นก็จะไร้เทียมทาน แต่ข้อจำกัดของมันนั้นก็คือมันมีระยะเวลาจำกัดและสามารถถูกทำลายได้ โดยการโจมตีที่รุนแรง เพราะฉะนั้นจึงต้องใช้ในเวลาที่เหมาะสมนั่นเองครับ นอกจาก skill Projected Barrier แล้วซาเลียยังมี ultimate ที่โคตรมีประโยชน์ที่สามารถใช้ควบคู่กับ skill หรือว่า ultimate ของเพื่อนในทีมได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือการยิง Gravity Surge หรือลูกบอลแรงโน้มถ่วงออกไป ซึ่งจะดึงศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในบริเวณเข้ามากระจุกอยู่ในที่เดียว และสามารถปล่อยเพื่อนในทีมรุมกระทืบได้เลยครับ และผมจะยกตัวอย่าง combo ที่ไร้เทียมทานที่สุดเมื่อใช้คู่กับ ultimate ของซาเลีย นั่นก็คือการ co ultimate กับฮันโซนั่นเองครับ ซึ่ง ultimate ของฮันโซนั้นจะเป็นการยิงคลื่นพลังที่เป็นรูปมังกรออกไป และคลื่นพลังนี้จะทะลุทุกอย่างรวมทั้งโล่ พื้น และกำแพง และศัตรูที่อยู่ในคลื่นพลังนี้จะโดน damage อย่างหนัก แต่ข้อเสียของมันก็คือมันเคลื่อนที่ช้าและเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง เพราะฉะนั้นมันง่ายต่อการหลบหลีกอย่างมาก แต่เมื่อโดน ultimate ของซาเลียรวบไปด้วยกันแล้วนั้นศัตรูก็จะโดนเข้าไปเต็มๆ โดยที่ไม่มีทางหลบได้ รวบเลยตุน
อ่ะรวบแล้ว
ไปเลย
นี่
มังกรฟ้า
โอ้ยมันก็รวบว่ะ
เอ้าทำไมมังกรมึงหายไปไหนวะ
ขึ้นฟ้าไง
ไอ้ห่าเอ้ย
นอกจาก gameplay ที่สนุกสนาน Overwatch ยังมีไอเทมเสริม อย่างพวกของแฟชั่นตกแต่งที่มีหลายอย่างมากมาย ผมจะไปทีละอย่างเลยแล้วกันครับ อย่างแรกคือ skin ซึ่ง skin ในเกมนี้จะเป็น skin ตัวละคร นั่นก็คือเมื่อใส่ skin ทั้งหน้าตาตัวละคร เสื้อผ้าสวมใส่ และอาวุธก็จะเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยครับ นอกจากนั้นยังมีสเปรย์ที่เอาไว้พ่นระหว่างเล่นเกม และยัง มี voice line หรือว่า
Sit down.
emote ที่สามารถกดพูดในระหว่างเล่น
Not on my watch. I didn't start this war.
หรือว่ากด emote เพื่อแสดงท่าทางในเกมได้อีกด้วยครับ และต่อมาคือ Victory Pose หรือว่าท่าเก๊กตอนชนะนั่นเองครับ และอย่างต่อมาก็คือ Hero Intro หรือเป็นวิดีโอที่จะเล่นก่อนที่จะโชว์ไฮไลท์เมื่อเราได้ Play of the Game นั่นเองครับ ซึ่ง Play of the Game ก็คือช็อตเด็ดที่เกิดขึ้นในเกม ซึ่งช็อตเด็ดนี้จะเอามาโชว์หลังจากเกมจบครับ ซึ่งไอเทมพิเศษต่างๆ พวกนี้สามารถปลดล็อกได้จากการเปิดกล่องนั่นเองครับ ซึ่งกล่องเนี่ยจะสามารถได้จากหลายวิธี วิธีแรกก็คือเมื่อเลเวลเรา up หรือว่าเลเวลเราเลื่อนไป1เลเวลเราจะได้กล่องมา 1 กล่องครับผม และวิธีที่ 2 เราจะสามารถเก็บกล่องได้จากงานอีเวนต์1กล่องเมื่ออีเวนต์เริ่มครับ และวิธีที่ 3 ก็คือการเล่นโหมดใน Arcade และชนะครบ 3 ครั้งจะได้ 1 กล่อง และจะสามารถเก็บได้ทั้งหมด 3 กล่องต่อ 1 อาทิตย์ ซึ่งกล่องที่สามารถเก็บได้ในโหมด Arcade นั้นจะรีเซ็ตทุกๆ 1 อาทิตย์หรือ 7 วันนั่นเองครับ และวิธีต่อมาคือการเล่นโหมด Quick Play ในตำแหน่งที่เกมกำหนดให้ และอย่างสุดท้ายคือการเล่นโหมดบางโหมดใน Arcade นั่นเองครับ นอกจากวิธีต่างๆที่สามารถได้มาฟรีเหล่านี้ ผู้เล่นยังสามารถเติมเงินซื้อกล่องได้อีกด้วย และกล่องต่างๆ เหล่านี้ยังมีมากมายหลายแบบที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งก็จะได้จากอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในเกม จากการเปิดกล่องบางครั้ง ผู้เล่นจะได้เหรียญกลับมา และผู้เล่นสามารถเอาเหรียญนี้ไปซื้อไอเทมต่างๆ ได้เลยครับ นอกจากการเปิดกล่อง ผู้เล่นยังสามารถเอาโทเค็นหรือว่าเหรียญ Overwatch League ไปแลกไอเทมพิเศษใน Overwatch League ที่ไม่สามารถ drop ได้จากกล่องอีกด้วย และอย่างสุดท้ายเป็น skin พิเศษที่สามารถปลดล็อกได้จากการใช้แต้มจากการเล่น rank หรือโหมดแข่งขัน ซึ่งจะสามารถเปลี่ยนอาวุธของตัวละครนั้นๆให้เป็นสีทองนั่นเองครับ และนี่ก็คือรายละเอียด detail ต่างๆในเกม Overwatch นะครับ ซึ่งใครที่ยังไม่มีเกมนี้ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเพิ่มการตัดสินใจของคุณที่จะเล่นเกมนี้นะครับ ซึ่งรายละเอียดในเกมนี้ยังมีอีกเยอะเลยนะครับที่ผมไม่ได้พูดถึง อย่างเช่นเนื้อเรื่องของตัวละคร skill ต่างๆของตัวละครทุกตัวละครนะครับ ซึ่งผมไม่สามารถ เอาทั้งหมดเข้ามาใส่ในคลิปนี้ได้นะครับ ใครที่อยากให้ทำเรื่องอะไรหรือว่าอยากให้ทำประวัติตัวละคร หรือ skill ตัวละครแนวไหนในเกม Overwatch หรือถ้าชอบคลิปแนวนี้อยากให้ทำเกมอื่นคืออะไรอะไรอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม
Justice.